สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
คลิปนี้นะคะค่อนข้างพิเศษหน่อย เนื่องจากเดือนหน้าเนาะมิถุนาเนี่ยคลิปเนี้ยที่เราทำเนี่ยยังอยู่ในพฤษภาอยู่แหละ แต่ว่าเดือนมิถุกว่าจะได้ลงเนี่ยประมาณมิถุนาซึ่งมิถุนานะคะก็จะเป็นเดือนเกิดของ HaeMaDuu ทีทีนะคะเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากทำอะไรที่แบบ challenge เล่นเกมกับอะไรแบบนิดหนึ่ง
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราทำแต่คลิป react มาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปล่าสุดเราก็ทำแต่ react มาตลอด อยากจะท้าทายพวกเราว่าห้าม react พวกเราจะทำได้ไหมฉันจะมาดูว่าทุกคนสามารถหักห้ามใจตัวเองได้ไหมค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี่ยเนาะเราแต่ละคนเนี่ยก็จะหาคลิปมาสักคนเนาะคลิปเอาโอเค คนที่หามาคือมันคนที่ดูมาแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ก็จะมาดูร่วมกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งว่าอ่ะฉันจะห้าม react ได้ไหมหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีแบบห้ามได้หรือเปล่าห้ามความรู้สึกนี้ได้หรือเปล่า
ต้องฉันต้องมีสติถ้าฉันไม่มีสติกูไปเลยจ้ะกูต้องแบบ
<laughs>
อย่าอะไรเงี้ยถึงจะได้แต่ถ้าแบบกูหลุดนะกูไป
ต้องบอกก่อนเนาะว่าคลิปที่เอามาเนี่ยมันเป็นคลิปอะไรก็ได้ซึ่งไม่ใช่เพลงอาจจะไม่ใช่เพลงไม่ใช่นู่นไม่ใช่นี่แบบแล้วแต่แบบ depend on แต่ละคนเนาะเพราะฉะนั้นฉันรู้สึกว่าการดูครั้งนี้มันจะต้องเป็นสิ่งที่ฉันคาดไม่ถึง <laughs> ว่าแบบใครจะเอาอะไรมาให้ฉันดู
นี่เป็นเจ้าของคลิปยังคิดเลยว่าน่าจะทำไม่ได้
ถ้าให้ดูอะไรอย่าด่านะ
แต่ว่าฉันว่าพี่แอมน่าจะทำได้พี่แอมนางไม่ค่อยแบบแสดงออกเท่าไหร่
นิ่งนะ
นางนิ่ง
จริง
เดี๋ยวกูขอ หัวร้อนมันเสร็จก่อน
เดี๋ยว เห็นแล้วล่ะ
มึงอาจจะไม่ใช่เรื่องตลกก็ได้
ร้องไห้ ปรากฏร้องไห้ค่ะ
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมค่ะมึงกู
ยังไม่ได้ทำเลย
แล้วก็แฟนก็ไม่ติดนะ
มึง
ครับผม
ถ้าตอบเรามีแค่สองช้อย
เรียกแฟนเรียกแฟนติดไหม
พูดได้เลย ค่ะ
คือจริงๆผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะความรู้สึกที่เรามีให้ดีๆกันทุกวันเนี่ยแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวเขาเขาก็มั่นใจในความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากเลยจริงๆผมรู้สึกว่าการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งแค่เขาหวังดีกับเราคิดดีกับเราเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆซึ่งคนนี้เขามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งเวลาที่เสียใจเป็น support เป็น backup นี่คือไม่มีคำบรรยายอะไรอีกแล้วนี่คือ partner ที่ดีมากครับ
ก็คือก็เราก็จะค่อนข้างขอบคุณในสิ่งที่เขาเป็นคนสื่อสารตรงๆอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำอยู่แล้วแล้วเขาก็คำพูดเขาก็มีคำพูดน่ารักน่ารักให้เราอยู่แบบเราก็คุยกันทุกวันนะเนาะก็พูดแสดงออกแล้วก็พูดชัดเจนหมดทุกอย่าง
เขารู้ว่าผมเป็นคนชอบ carrot cake
มันมีมันติดหน้า โอเคไม่มีอะไรต่อ เขาคุยกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบมีความสุข
เลิก
พูดจริงๆเลยก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ยิ้มเลยนะพี่ไม่ยิ้มเลยนะตอนนี้แบบนี้เลย
จริงแบบ
ประมาณนี้
แบะเลยนะ
ช็อตแบบหยิบ
นาทีสั่ง
มึงกูไปตั้งแต่แรกๆเลยกูว่านะ
ก็นั่นแหละฉันก็ เคยเห็นใน Twitter ที่เขาแบบว่าเรียกแฟนได้หรือยังแต่ก็คือไม่ได้ดูตัวแบบเนี้ย ก็คือมาดูพร้อมทุกคนนั่นแหละ
มีจังหวะกูเผลอแบบมีจังหวะ
ไม่ได้ห้าม
หลอกตาใส่น้องนาย ไม่ได้
เขาห้าม react เขาดูเฉยๆห้ามมีอารมณ์ร่วมไม่ผ่านคลิปนี้ทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้
มาต่อไป
정상까지 많은 시련은 보란듯이 I always win. 강한 마음이 중요하지. 미래는 도망가지 않아 내가 놓기 전까지.
다름다림다 걸음을 타고 여기저기로 다름다림다 우리들의 긍지를 높이러 다름다림다 또 다른 세계 나가자고 이 리듬에 맞춰
เซ่
Say say say
พี่ว่านโยกพี่ว่านโยก มันสู้เธอไม่ได้แล้วนะตอนนี้เหลือแค่พี่แอมนะคะ
ทักเพื่อนอะไรก่อน
된 것 같아 손오공
ตึ๊ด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 
마치 된 것 같아 손오공 우리는 쉬지 않아 매일 Make it make it 끝까지 가보자 마치 된 것 같아 I love my team, I love my crew 여기까지 달리면서 I love my team, I love my crew 계속 달릴 수 있어도 I love my team, I love my crew 여기까지 오르면서 I love my team 그 덕분에 우린 마치 된 것 같아 손오공
알리지 우리는 등장 중 여전히 세대는 뒷바꾸 멈추지 않아 뒷박중.
ก็คือคงรู้แล้วล่ะค่ะว่าไม่ได้นะคะไม่มีใครได้คะแนนอีกแล้วค่ะ
อุตส่าห์มีสติได้ยินชื่อตัวเองแค่นั้นแหละไม่ได้
มันเจอหรอ
อุ้ยฉันนะแพ้ทางเกาหลีมากเลยอ่ะ กูไม่ได้จริงนะ
คือไม่ได้ตั้งแต่แรกอีดอกก็คือเปิดมา
จริงก็คืออย่างนี้เลยนะ
ขนาดว่าฟังทุกวันนะยังแบบ
ฮุกอยู่
แต่อันนี้ก็ออกแนวแบบยากๆนะเหมือนแบบเหมือนจังหวะมันแบบอยากโยกอ่ะ
อ๋อใช่ ก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับเพลง Super by SEVENTEEN นะคะใครอยากไปฟังต่อก็สามารถไปฟังได้เลยค่ะมึงยิ้มนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะกูจะยิ้มตั้งแต่แรกแล้วอะ
จังหวัดขอนแก่นครับนะแล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดข้นบนรัฐนะครับ ตามไล่ล่าจระเข้นะครับ <laughs> จระเข้ พลาดการติดตามรับชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ตามที่ปรากฏนี้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมัติกา
มึงสิว่าเป็นกูให้นาง
กูเห็นเขาแล้วกูตลกเลยกูก็เคย
เคยดูคลิปนี้มาแล้วนะ
จริง
ตุลาอย่างว่าเป็นฉันตุลาอย่าง
มึงเราจะไม่ได้สัก
เคยดูแล้วอันเนี้ยแต่แบบ
เลยเหรอ
กูเคยดูแล้วนะแต่กูก็แบบ ไม่ได้อ่ะเหมือนเห็นคนหัวเราะแล้วกูต้องหัวเราะด้วยอ่ะ
มึงพวกเราจะไม่ได้สักคลิปเลยเหรอ
กูชอบมากโจอี้สีเมืองขอน
อย่าด่ากูนะ เอาจริงกูไม่เคยดูเหมือนกัน
อย่าไม่กล้าดู
ป้ามาทำอะไรที่นี่ครับ
กูก็ไม่กล้าดู
ปากมีรอยเลือดหน้าแดงเลยพี่
อุ้ย
เหมือนยายเพิ่งกินอะไรมา
มันจะพุกใช่ไหม
ทำไมคุณวะ น่าจะไม่ได้ react อะเพราะไม่ได้ดู
วิ่งทันไหมเนี่ย
กูก็ไม่ได้ดู
เป็นบอบเหรอ
กลัวมันกระโดด มันกระโดด
หาสูงกล้องเหรอได้
ไม่ดู
ดีกว่าเข้าไปใกล้ๆป่ะ
กูไม่ดู ไม่เอาแล้ว กูไม่ตัดนะเนี่ยใครเอาไปตัด
กูไม่ตัดแล้วกัน
สูงแล้วพี่
มันก็ไม่หยุดสักที นี่ค่ะ
เป็นคุณยาย
แล้ว
แล้ว
คุณยายยืนอยู่ที่มุมบ้านอ่ะ แล้วก็นั่งอยู่ยืนอยู่อ่ะ แล้วก็อีกคนนี้ก็ยืนเดินจะเข้าไปแค่นั้นแหละ ต้องไปดูเองนะอยู่ เดี๋ยวแปะลิงก์นะทุกคนไปดูเองนะ
ใครก็ได้ไปช่วยดูแล้วค่อยมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเฮียกูนึกว่าตลกอีดอก
มันต้องครบรสไง มีทั้งตลก มีทั้งสนุก มีทั้งกลัว
คลิปนี้ดิฉันขอเวลาสัก2 นาที 17 วิแล้วกันนะคะ เพื่อความแบบมีอรรถรสนิดนึง
โอเค
ก็เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าคลิปนี้มันก็จะแบบไม่ได้มีอะไร emotion มากเท่าไหร่แต่ดูเป็นความประทับใจเอาละกัน
โอเค ได้ค่ะ
ดี
Sure. Today is a press conference
น่าจะไม่ได้แสดงอะไรเลยพี่เพราะแปลไม่ออก
Have already spoken their wish, and I am ready to be the prime minister for all, whether you agree with me or you disagree with me. I have congratulated Kun Paetongtarn from Pheu Thai
กูอะน่าจะจำได้แล้วมึงกูดูประมาณ 3-4 รอบ
and have invited her to join the coalition. And that includes five more Parties in the previous opposition, including พรรคประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทย and พรรคเป็นธรรม So there will be a total of 6 parties that will amount to approximately 309 out of 500 in the lower house. And I think we can secure, safe to assume that we have secured the majority in forming the government going forward. And then we have established a contact point to make sure that we have an MOUs in order to form the coalition, as well as the transition team to make sure that there's a smooth transition from the previous government to the next government. It's a clear transition of power that will minimize risk of what's going on in the country, economically, politically. And then we'll try to form the government as soon as possible to avoid any delay or vacuum going forward.
Peter, why do you think your party did so much better than expected? People didn't predict this kind of outcome. What was the reason?
My team, my people, I think because of the hard work that they have done in the past. I mean, we have walked doors and doors and handouts. We didn't leave any stones unturned. So we try to communicate as much as possible. And then also the people of Thailand, I think the sentiment of the era has changed and it's right. It was the right timing that people have been through enough of lost decade in the past decade, and today is a new day, and hopefully it's full of bright sunshine of hope going forward.
ประมาณนี้ค่ะสำหรับเราก็คือแบบ
ชอบแบบ
มันไม่ใช่แบบว่าแต่คลิปนี้ก็คือที่แบบว่ามันไม่ได้แบบ emotion อะไรมากมันคือแบบ
เอาจริงอ่ะมัน emotion อยู่ข้างในเว้ย emotion ว่าอะไรรู้ไหมว่าเฮียแบบถึงเวลาแล้วที่แบบ ประเทศเรามันพร้อมที่จะแบบมีผู้นำที่แบบมีทั้ง มีวิสัยทัศน์มีผู้นำทั้งแบบพร้อมที่จะรับฟังคนอื่นอะไรเงี้ยมึงกูว่ามัน คือจริงๆดูแล้ว
ใช่
คือดูครั้งแรกรู้สึกแบบเฮ้ยเอ้ยมันใช่ว่ะมันถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ย
ตรรกะในการพูดของเขาอ่ะเนาะปะคำพูดของเขาอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันทัชเราอ่ะเนาะปะเรารู้สึกว่า เราพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะปะ
คือคำถามอะเวลามันถามหน้างานอะมันเป็นคำถามนะจุดนั้นเวลานักข่าวเนาะเขาก็ถามแต่การตอบของคุณทิมคือมันเป็นธรรมชาติแล้วมันเหมือนกับว่าเขาคิดเขาเรียกอะไรอ่ะ
มันอยู่ในหัวเขาอ่ะ
ใช่
ใช่มันทั้งหมดแล้วอะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมันจะไปในทิศทางไหนต่ออะไรเงี้ยก็คือเหมือนชอบ vision ของเขาในการพูดในการอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนที่เปิดมาตอนแรกอะเกือบกรี๊ด
<laughs> ทำไม
ว่าส้มเจอพ่อ
จริง
เอา
โอ๊ย
เออ
ส้มเจอพ่อ
เอา
จริงนะที่แบบนักข่าวถามอะไรอ่ะคือเขาตอบได้หมดตอบได้จริงๆ
อืม
อืม
อ่ะฉันว่าคือมันทุกอย่างมันอยู่ในหัวเขาเหมือนเขาแบบเรียงเรียงเรียงไว้แล้วกูว่าผู้นำต้องเป็นแบบนี้
อืม
ใช่
มึงคือแบบ
ถูก
ถึงเราไม่ได้ลงมือทำตรงนั้นแต่เราต้องรู้ทั้งหมดอ่ะ
นานมากแล้วที่เราไม่ได้เห็นการตอบคำถามที่แบบ smooth แบบเนี้ยต่อหน้าสื่อมวล่ชนอ่ะ
ใช
อืม
เออ
ฉันอยากจะสรุปมากคลิปนี้ว่าคือถ้าเห็นเนาะว่าแบบเวลาเราทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบอุ๊ยอย่าเพิ่งพูดอะไรเงี้ยคือไอ้นั้นอ่ะ ถ้าเรานะดิฉันเนี่ยค่ะรู้สึกว่าแบบมันเป็นอารมณ์เราจริงๆตอนนั้นนะคือให้ห้ามเมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะแบบห้ามแบบเออแม่งห้ามไม่ได้อ่ะเออแต่นอกจากถ้าแบบ
ณตอนนั้นอืม
อืม
เออจะให้เราแบบเออมีสาระแบบให้โฟกัสอะไรเงี้ยเออเราทำได้เห็นไหมจากคลิปเมื่อกี้ที่พี่ว่าส่งมาเนาะเป็นคลิปของคุณทิมพิธาเออไอ้นั้นอ่ะเราก็สามารถทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรมันก็ต้องดูบริบทอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเราเอออยากจะแบบสนุกอะไรเงี้ยหรือว่าเราอยากจะเออเอาสาระอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่ปฏิปต่อ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเห็นว่าเรามีการ interact คุยกันตลอดเวลาเพราะเรารู้สึกว่าเรามาดูกับเพื่อน
อืม
แล้วมันต้องคุยอ่ะ
ใช่
คุย
อืม
ใช่
ในระหว่างที่แบบดูเพลงอะไรเงี้ยถ้ามาดูแบบ นิ่งๆเงียบๆก็อาจจะไม่ใช่สไตล์เราอะเนาะก็คือเหมือนกับ
อืม
เออ
เวลาพวกเราดูก็คือไม่ได้ต้องดึงเพื่อนมากรีดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราก็ชัดมาตลอดนะทุกคลิปที่เราทำมาว่าแบบ feel ของเราคือการมาดูคลิปกับเพื่อนเนอะปะ
อืมอืม
ใช่
ซึ่งโอเคแหละบางคนอาจจะติดภาพคำว่า reaction ต้องเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเนอะปะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อื ม
เออหนึ่งคำมันก็ตีความได้หลายแบบเนาะเหมือนช่องเราก็อีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่เราแบบ
อ่า
feel ของเราก็คือการดูกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นก็อาจจะแบบอาจจะไม่เหมือนกับช่อง
อืม
อืม
อื่นๆขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะแล้วก็ลองเปิดใจดูกับ
เออ เปิด
ลอง
พวกเรา
ใจเปิด
เปิดใจ
ด้วย
ใจอืม
จริง
<laughs> แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าใครไม่ชอบหรือว่าไม่อะไรเงี้ยเราก็โอ
ใช่ใช่
ก็ไม่เป็นไร
เคหมายถึงว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่
อืม
เออ
แวะเข้ามาดูพวกเราอะไรเงี้ยหรือว่าคอมเมนต์อะไรทิ้งไว้ก็คือคอมเมนต์ได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆ
จริง
ใช่
พวกเราก็เป็นก็คือโอเครับฟังเปิด
เออ
โอ้พูด
รับฟังอยู่แล้วแหละว่าอันไหนโอเคไม่โอเค
ยังไงอืม
เราก็เชื่อว่าหลายหลายคนดูหลายคนก็อาจจะมีกลุ่มคนที่แบบชอบแบบสไตล์ที่เราทำอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นั่น
อืม
อืม
แหละยังไงก็ฝากติดตามนะถ้าใครชอบก็ติดตามใครไม่ชอบ
ใช่
เออ
ก็ แวะทักทายแล้วก็ไปได้ <laughs> จริงๆมองว่าอยากหมายถึงว่ามองว่าแบบเป็นตัวเองดีที่สุดเนาะเราก็เ
เนี่ย เออ
ใช
หมือนทุก่คนตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ปั้นให้เป็นอีกคนนึงอ่ะเนาะป่ะเออเรารู้สึกว่าช่
อืม
<laughs>
อง YouTube อ่ะมันคือเหมือนเรายิ่งเป็นช่องเราด้วยเนาะเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะเป็นตัวเองให้มากที่สุดอ่ะเนาะ
เออ
อืม
ป่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าอยากจะบอกว่าคือเราอ่ะไม่ได้ดูถูกเพลงของใครเนาะคือถึงเราพูดอะไรเงี้
เออ
อืม
ยแต่จริงๆอ่ะเราแบบเขาเรียกอะไรเราแบบรู้สึกชื่นชมอะไรเงี้ยกับทุกเพลงทุกคลิปที่เราทำ มากๆเลยใช่ใช่ไม่ใช่แบบเราดูดูผ่านๆอ่ะเออเราดู คือถึงเราพูดอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะพวกเราก็กลับมาฟังกลับมาดูใหม่ว่าเอ้ยเขาว่าสื่อถึงอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็คือนั่นแหละอย่างที่ทีทีบอกก็คือทุกเพลงที่เราฟังนะตอนนั้นมันคือแบบณเวลาตอนนั้นที่เราสามารถเขาเรียกอะไรบางครั้งเราไม่สามารถโฟกัสได้ทั้งเนื้อเพลงแล้วก็เนื้อหาใน MV ในพร้อมๆกันได้ทุกครั้งอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นการ react ครั้งแรกมันก็เลยอาจจะแบบดึงของแต่ละส่วนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะแบบจะให้
จับให้หมด
แต่แน่นอนว่าหลังจากที่เราฟังอ่ะเราจะกลับไปฟังใหม่ทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่จะไม่ได้ฟังพร้อมกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบความชอบส่วนตัวที่แบบที่ฉันฟังเพลงนี้ประทับใจฉันก็กลับไปฟังอีกอะไรเงี้ย
หลังจากที่เรา react นะตอนนั้นอ่ะเราก็ไปเปิด lyric ด้วยนะดูเนื้อเพลงเหมือนกันอ่ะว่าแบบเขาพูดถึงอะไรบ้างอะไรเงี้ยหลายๆเพลงเราก็ทำอย่างนี้ใครชอบก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเราเนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่ชอบก็อยากจะลองให้เปิดใจดูแล้วก็ดูเนาะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วดูหลายๆคลิปแล้วไม่ชอบจริงๆก็ไม่เป็นไรแล้วก็ดีใจ
เข้าใจ
ที่เข้ามาดูพวกเรา
ที่เข้ามาฝากติดตามนะคะผลงานกับพวกเรา HaeMaDuu ก็กำลังจะใกล้2 ขวบในเร็วๆนี้ไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้ก็คือลงไปปุ๊บจะครบ
2แล้วแหละ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรอยากพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยคอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้นะคะ
คอมเมนต์ได้นะว่าแบบเนี่ยเข้าปีที่3จะเข้าปีที่3แล้วว่าอยากให้เราทำคลิปไหนแนะนำเขาเรียกอะไรแนะนำศิลปินอะไรเงี้ยใหม่ๆให้พวกเรารู้จักด้วยได้ก็ได้นะคะ ก็ใครอยากจะเขาเรียกอะไรอยากจะแบบติดต่อจ้างงานจ้างอะไรสามารถจ้างพวกเราได้เลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมที่ว่างอยู่เนี่ย
สปอนเซอร์ได้
เต็มเลยเนี่ยตรงนี้วางได้เลยเนี่ยเนาะก็นั่นแหละสปอนเซอร์เข้ามาได้นะจ๊ะแล้วก็ส่วนใครอยากจะติดตามพวกเราเนาะนอกจาก YouTube แล้วเนี่ยเราก็มีทั้ง TikTok Facebook แล้วก็ Twitter
คลิปหน้านะคะเราจะ
HaeMaDuu แห่มากินแห่มาเมาแห่มาเล่นหรือว่าแห่มาเล่าอะไรกันนะคะ
ก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ใครจะจ้างเราไปร้องเพลงก็ได้นะคะ